เงินเดือนข้าราชการตุลาคม 2568 วันจ่ายเงินกำหนดการและข้อมูลสำคัญที่คุณต้องรู้ หากคุณเป็นหนึ่งในสมาชิกของเครือข้าราชการลูกจ้างประจำหรือผู้สูงอายุที่รอคอยเงินเดือนและเงินบำนาญอย่างใจจดใจจ่อข่าวสารนี้คงจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับคุณ แต่คุณรู้หรือไม่ว่านโยบายการจ่ายเงินเดือน2รอบต่อเดือนอาจทำให้บางคนรู้สึกสับสน และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนพลาดที่จะตั้งคำถามว่า วิธีการเลือกรับเงิน2รอบนั้นยุ่งยากหรือไม่ กรมบัญชีกลางได้ออกกำหนดการจ่ายเงินเดือนข้าราชการเดือนตุลาคม 2568 แล้ว โดยแบ่งเป็น2รอบเพื่อความสะดวกของผู้รับเงินดังนี้ รอบที่ 1 โอนเงินเข้าบัญชีในวันที่ 16 ตุลาคม 2568 รอบที่ 2 โอนเงินเข้าบัญชีในวันที่ 28 ตุลาคม 2568 นโยบายการจ่ายเงินเดือน2รอบนี้เริ่มใช้งานมาตั้งแต่เดือนมกราคม 2567 เพื่อให้ข้าราชการมีความยืดหยุ่นในการจัดการเงินมากขึ้น แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามีข้อกำหนดในการแจ้งความประสงค์เลือกรับเงิน2รอบหรือไม่ ซึ่งอาจทำให้เกิดคำถามว่าทำไมถึงต้องแจ้งล่วงหน้า และจะเกิดอะไรขึ้นหากลืมแจ้ง สำหรับผู้ที่ต้องการเลือกรับเงินเดือน2รอบคุณสามารถแจ้งความประสงค์ได้ปีละครั้งในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 ธันวาคมของทุกปีที่ส่วนราชการที่สังกัดการแจ้งความประสงค์นี้จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เดือนมกราคมของปีถัดไปซึ่งอาจทำให้เกิดคำถามว่าทำไมถึงต้องแจ้งล่วงหน้าถึงเดือนมกราคม และจะเกิดอะไรขึ้นหากลืมแจ้ง สำหรับผู้สูงอายุและผู้รับเงินบำนาญรายเดือนกรมบัญชีกลางได้กำหนดวันจ่ายเงินบำนาญรายเดือนเดือนตุลาคม 2568 ในวันที่ 24 ตุลาคม 2568 เพื่อให้ท่านได้วางแผนการใช้จ่ายได้อย่างมั่นใจ สำหรับทหารกองประจำการเงินเดือนรอบเดือนกันยายน 2568 จะโอนเข้าบัญชีในวันอังคารที่ 7 ตุลาคม 2568 และเงินเดือนรอบเดือนตุลาคม 2568 จะโอนเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2568 คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่านโยบายการจ่ายเงินเดือน2รอบต่อเดือนนี้เป็นประโยชน์ต่อข้าราชการหรือไม่ หรือคุณคิดว่ามีวิธีการที่ดีกว่าหรือไม่ ขอเชิญชวนให้ทุกท่านมาร่วมพูดคุย และแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้